ในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา มีชื่อหนึ่งที่ถูกบิดเบือน ถูกป้ายสี และถูกขับไล่จากพื้นแผ่นดินเกิดของตนเอง ชื่อนั้นคือ ปรีดีพนมยงค์ครับ รัฐบุรุษผู้นี้ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ร่วมก่อการ แต่คือมันสมองของการอภิวัต2475 ชายหนุ่มจากกระท่อมไม้ริมแพในกรุงเก่า ผู้ใช้เพียงปากกาและกฎหมาย ปลดแอกบ้านเมืองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ได้โดยไร้การนองเลือด เขาเชื่อมั่นว่า ปัญญาต้องอยู่เหนือกำลัง และวางรากฐานของสิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาค ให้ราษฎรไทยทุกคนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ หลังการปฏิวัติ ปรีดีไม่หยุดเพียงแค่เปลี่ยนผู้ปกครอง เขามุ่งเปลี่ยนชะตากรรมของราษฎรทั้งประเทศ เขาคือผู้ใช้การทูตทลายพันธนาการของสยามที่ถูกผูกมัดไว้ด้วยสนธิสัญญาอันไม่เป็นธรรมมายาวนานนับศตวรรษ เขาคือผู้ที่นำสยามก้าวสู่เอกราชทางการศาลและเศรษฐกิจ ด้วยการเจรจากับมหาอำนาจตะวันตกอย่างไม่เกรงกลัว และเมื่อบ้านเมืองถูกยึดครองในเงามืดของจักรวรรดิญี่ปุ่น เขาแปลเปลี่ยนจากนักกฎหมายในห้องประชุม ไปเป็นรูทผู้นำขบวนการเสรีไทยในเงามืด ผู้เดิมพันชีวิต เพื่อไม่ให้สยามตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สอง แต่เส้นทางของชายผู้รักสันติ และเชื่อในอำนาจของปัญญาคนนี้ ไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ ปรีดีถูกต่อต้าน ถูกใส่ร้าย ถูกตราหน้าว่าเป็นคอมมิวนิสต์และฆาตกร จากรัฐบุรุษผู้กอบกู้เอกราช เขากลายเป็นผู้ลี้ภัยที่ต้องหนีออกจากแผ่นดินเกิด ด้วยเรือเล็กๆ เพียงลำหนึ่ง ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ในคลิปนี้ผมยังจะเล่าให้ทุกท่านฟังถึง เรื่องราวความรักอันมั่นคงของท่านปรีดี และท่านผู้หญิงพูนสุข ผู้หญิงที่ยอมถูกจองจำแทนสามีที่ต้องลี้ภัย และความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างเพื่อนรักที่กลายเป็นศัตรูทางการเมือง อย่างจอมพลป.พิบูลสงคราม รวมถึงบทโศกนาฏกรรม ทางการเมืองที่พลิกชะตาชีวิตชายคนนี้จากวีรบุรุษกลายเป็นผู้ถูกเนรเทศ นี่คือเรื่องราวของชายผู้ต่อสู้ด้วยปัญญา ไม่ยอมให้กระดาษแพ้ต่อกระบอกปืน และยังมีอีกหลายบทที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย หากท่านอยากฟังเรื่องราวฉบับเต็มแบบละเอียดของปรีดีพนมยงค์ชายผู้วางรากฐานเสรีภาพให้กับราษฎรไทย สามารถกดลิงก์ใต้คลิป หรือไปที่หน้าช่อง Infinity File เพื่อรับฟังเนื้อหาทั้งหมดครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ